พ้อกันอยู่สวนอีกแล้ว อันนี้มันมีอยู่นี่สี่หวี <laughs> ลางอันก็มีหวีเดียวก็มีเหรอวะ ซุมมันปีบ่สมบูรณ์เนาะ ค่ะ บักม่วงต้นนึงก็พอเป็นดอก หลังจากห่างหายไปนาน หน้าก็ไหม้แดดขนาดเลย บักม่วงพวมเป็นดอก เบิ่งดูพุ่น ดอกบักม่วง ฮอดยามอีก ยามเพิ่นดอกบานอีหยัง ฝนตกพรำดอกบักม่วง ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า เห็นดอกบัววะ พู้นน่ะ ข้อยคุมดึงเอากับอีแม่ว่าหั่น ไคอยู่บ่ตกกันสา ไปแกงใส่ปลา อันนี้ก็ต้นดอกแค หมู่เจ้าก็สิว่า มันย้านแต่มันบ่ได้เว้าเนาะ ทั้งกินทั้งเว้า ตาม บ่งึด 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 หน้าไหม้แดดเด้อเดี๋ยวนี้ ต้นชมพู่ก็พวมงาม บักชมพู่พวมงาม บ่แม่นหน่วยเด้ ต้น สองต้น แต่ป้ามันปลูกไว้ บ่แม่น <laughs> แม่นป้าปลูกหรือผู้ใดปลูก อันนี้ก็ไม่ใช่ผักเรานะ ผักแม่ป้าอีกเหมือนเดิม หอมป้อมพวมงามแหม เบิ่งดูพุ่นน่ะ ผักหอมนั้นนี้ นั้นตรงนี้ก็มีอีหยังแน่วะ ผักหอม กระเทียม หอมป้อม หอมป้อม ผักชีเนี่ย หอมๆ ยามต้มข้าวหรือต้มหยัง ใส่ลงไป หอมฮวย พู้นทางพู้น ข้างครัวเด้พู้นน่ะ บ่ต้องสง มันเทิงเว้ามันคือเป็น คือจั่งมันใหญ่ยาก ย่างมาว่าหั่นมันใหญ่ ป๊าด หน้าก็ซะมาไหม้แดดคักแท้ ตายแล้ว กว่ามันสิคืนให้บ่แม่นง่ายเด้บัดนี้ หน้าบ่มาตรฐาน หน้าบ่มาตรฐาน อันบักมังคุด ฟ้าวใหญ่ฟ้าวในเถาะ สิได้กินหน่วย <laughs> อันก็บักสะตอ มึง ยามมื้อแลง เห็นไหม เห็นต้นพอกบ่ ต้นพอก ในมันเหี่ยหมด บ่ทันได้หมดตัวนี้ บ่ทันได้เหี่ยหมด มันเป็นหน่วยเป็นหน่วยน้อยๆ นั่นแหละบรรยากาศช่วงบ่าย บ่แม่นบ่าย 4 โมงแล้ว 4 โมงครึ่ง อันนี้ก็ต้นมะกรูด อันที่บ่ได้ลงคลิปโดนบ่แม่นหยังเด้ มันบ่ค่อยได้เฮ็ด ส่วนสิเฮ็ดมันก็เมื่อย ก็เลยแบบ มันเลย เฮาก็บ่ฟ้าวบ่ฟั่งแล้วเนาะ เฮาบ่ฟ้าวบ่ฟั่ง <laughs> เฮาก็สิพาหมู่เจ้าย่าง ไปพู้นข้อยก็ซะมันใหญ่ ยำยาก สตอก็สามต้น ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้นหนึ่ง มันคือบ่ซี้บ่ถืกหม่อง ต้นหนึ่ง สองต้นอยู่พู้นน่ะ ต้นที่สอง ต้นสามก็อยู่หน้าทาง เอาเป็นว่าหอมป้อมงามๆ ใส่ลาบก็แซ่บ
ระหว่างนี้ อันนี้ก็คือดอกอีหยังเนาะนี่เนาะ เขาเอิ้นดอกหยังวะ อันนี้แม่ป้าลาวว่าหลายเทื่อแล้วเด้ว่า แล้วก็ได้กับผู้ฟังที่จำได้น่าจะเป็น มันเป็นดอกโมกแม่นบ่ อันนี้ข้อยก็บ่รู้คือกันเด้อ บ่แม่นว่า คือยามเพิ่นเว้ามันบ่จื่อน่ะนะ <laughs> ดอกสวยๆ อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้ข้อยมาเฮ็ดหนานผักอีกรอบที่สองเด้อ ที่แรกมาเฮ็ดอันรูปร่างขาวๆ มันไว้ บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดยกแปลง อันนี้แม่ป้าลาวพวงสิเฮ็ดแปะผัก แปะผัก แปะคือเอากล้าที่เพิ่นกล้าแล้วแล้วมาแปะให้มันเป็นการอะไรน่ะนะ อันซ้ายมือนี่ก็สิเป็นหนานแม่ ขวามือก็สิเป็นหนานข้อย ปานงูลอยน้ำ เบิ่งดูพุ้นน่ะ